ไม่ได้เฮ้ยอะไรวะเกมแม่งไม่มีปุ่มเบาเสียง ต้องเบาเองวะ คงไม่ดังนะ กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Hungry Shark Evolution โอ้โห มากันอีกแล้วครับสำหรับฉลามที่ไม่ใช่ฉลามอะ <laughs> โอเคนะครับ คือไอ้นี่ก็จะกลายไอ้นี่ก็คือมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวขอไปอ่านชื่อก่อน โอเคสำหรับไอ้ตัวนี้ครับก็มีชื่อว่าแอสทารอสนะเอ้ยโอ้โห ไอ้นี่นะครับก็จะเป็นฉลาม ปีศาจตัวที่2ของเกมนะไอตัวแรกก็คือไอ้รีเวทานนะที่โอ้โหความสามารถโคตรกากหมาเลย คือไอ้ตัวแต่ว่าไอ้พวกฉลามพวก ไอ้พวกประเภทปีศาจพวกเนี้ยคือเวลาเราเล่นอ่ะมันจะเปลี่ยนด่านนะมันจะแบบยากขึ้นมันจะมีพวกแมงกะพรุนที่เราฆ่าไม่ตายนะแล้วก็ปล่อยสายฟ้ามีระเบิดสุดโหดอันนี้นะ ก็มีฉลามเอ้ยไม่ใช่อะไร ปลาไหลไฟฟ้าหุ่นยนต์นะเรือดำน้ำอัปเกรดนี่ไงเรือดำน้ำอัปเกรดที่เป็นลำสีแดงนะแล้วก็มีโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มนะเสริมความยากแล้วก็มีท้องฟ้าสีแดงนะครับโอ้โห สำหรับไอ้เจ้าแอตทารอสนี่ก็ดีไซน์ก็ ดีนะแต่ก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นสำหรับผมอะรู้สึกว่าดีไซน์มันก็เฉยๆอะแต่มันก็เท่ดีอะ สำหรับไอ้ตัวนี้ก็มี3 skill นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โดย skill แรกของมันเนี่ยเอาเป็นไอ้ skill นี่นะ ไอ้ skill นี่อะ คือ skill แรกคือมันจะเป็นการเปลี่ยนพวกปลารอบตัวกลายเป็นซอมบี้นะแล้วก็ปล่อยกระสุนปิ้วๆให้ดูนะปุ้มจะเห็นนะว่าไอ้ปลาเนี่ยเห็นไหมมันจะกลายเป็นซอมบี้เว้ยแล้วมันก็จะระเบิดตัวเองนะแล้วก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้จะเห็นนะว่ามันมีกระสุนแบบยิงรอบตัว ซึ่งอันนี้ cooldown ก็โอ้โหนานนะแต่ skill 2นี่ไม่นานนะครับปาเคียวโอ้โห นี่ครับแล้วเคียวเนี่ยมันแบบปาไปปากลับนะดูดิโอ้โหมันสามารถทำงี้ได้นะ แล้วก็นี่ cooldown แค่ 5-6 วิเองโอ้โหสั้นมาก ไม่เหมือนไอตัววิลลี่วิทานนะที่แบบโอ้โห cooldown แม่ง โคตรนานนี่ไงแล้วคือเคียวมันด้วยความที่แบบ cooldown สั้นมากก็สามารถที่จะแบบฆ่าพวกแมงกะพรุนได้ ดีแล้วก็ ulti มันนะครับ คือมันสามารถเก็บได้3 stack นะเห็นไหมอันนี้ได้2 stack แล้ว ถ้าได้3 stack คือมันจะโหดขึ้น แค่นั้นแหละ คือ skill 3คือจะเป็นการเรียก พวกปลาน้อย ปลาฉลามซอมบี้มานะ ปลาฉลามผี มาช่วยเราในการล่าเหยื่อ นั่นเอง ประมาณนี้นะ skill มัน แล้วก็ตอนมันพุ่งนี้ก็จะเห็นว่าโอ้โห มันพ่นแสงออกมาจากหลังด้วยโคตรเท่นี่ อ่ะ เออโคตรเท่ แล้วก็ไอตัวนี้ครับ จะพูดอะไรวะอ๋อเดินได้เดินบนบกได้ใช่อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดงโดงโดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนรอก่อน เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมันจะมีกับดักพ่นไฟเฮ้ยนี่จังหวะนี้แหละ นี่ไงกลางดงแล้วก็นี่กันไหมกลายเป็นปลาซอมบี้โอ้ย กลายเป็นปลาซอมบี้โคตรเท่นะครับ โดยไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือสำหรับผมนะ คือไอ้ตัวใหม่ไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนแบบเทพเป็นนางฟ้าอะไรไอ้ฉลามตัวใหม่ของภาคอีวเอ้ย ภาคHungry Shark เล่นรู้สึก เล่นยากๆอ่ะมันแบบ เล่นลำบาก เล่นลำบากยังไงก็ไม่รู้อะ มาดู ulti กันดีกว่าทุกคน ulti นะครับ เนี่ย คือแบบ ulti เหมือนไอ้ฉลามหัวค้อนร่างอีโวเลยอะคือแบบเรียกลูกน้องมาไอ้นี่แค่จะเรียกมาเยอะกว่า เออแต่ก็ตายแล้ว แต่ว่ามันก็แบบ ไม่ค่อยแบบน่าสนใจอะไอ้ความสามารถตัวเนี้ย งง เหนื่อยมากตัวนี้โอ้โอ้เอาตายระเบิด ตายอย่างนี้ก็ไงอยู่ เมื่อกี้เราก็พูดมากมาแล้วนะ เราก็มา เล่นกันแบบมันๆดีกว่า เขียวปาเข้าไป แล้วคุณชนะเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนนี่เป็นลูกน้องเฮ้ยได้ว่ะ นี่ไงเป็นไงโคตรโหดโอ้ยปลาเกียวโอ้ยไปแล้วหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยเกียวเกียวติดตามเกียวติดตาม เงา เรียกลูกน้องจัดการปลาไหลไฟฟ้าครับ เออเรียบร้อยปลาไหลโดนกัดตายเฮ้ยอะไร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  คือลูกน้องเรานี่ค่อนข้างโหดนะ สามารถเก็บศัตรูได้โหดเลย นี่ไงไล่กัดโอ้โห โคตรโหด นี่แล้วก็ปาอีกรอบหนึ่งโอ้ยเราอะไรก็เปลี่ยนเป็นลูกน้องเลยแล้วก็เรียกลูกน้องมาอีกโอ้โห แล้วก็ ปาเกียว แล้วก็ เอาปาดเข้าให้อ้าวลูกน้องกันมาเออเรียบร้อยตายโอ้โหโหดจริงๆ สู้นะ เออ ปาเข้าให้ ว่ายน้ำเลยอุ้ยระเบิดโอ้โห ระเบิดอีกดอก แล้วก็เรียกลูกน้องเข้าไงแล้วก็เปลี่ยนลูกน้องเหมือนว่าเราจะเปลี่ยนไอ้พวกมนุษย์ไม่ได้ว่ะทุกคนอุ้ยระเบิดอีกแล้วโอ้เอาตายตัวโคตรกากเลย